นี่ก็คือ เกมรถถังที่วุ่นวายที่สุดในโลกนะครับ โอ้โห โคตรเยอะแต่ละคนมา <laughs> แต่ละคนมารุมกันตรงกลาง เฮ้ย ใครนั่นน่ะ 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 ตุยแล้วเหรอ ใครอะใครนั่นน่ะ ทำ damage ได้แรงขนาดนั้นอะ ใครอะเพื่อนใครอะ ผี ผีหลอก นี่ช็อตกัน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  บุก บุกเข้าใส่ บุกเข้าใส่แบบไม่รู้ตัวช็อตกัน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  ตุยเย่ ติ้ว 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 มีแต่คนเล็งต้นไม้คริสต์มาสอะ ดูมีแต่คนเล็ง แล้วก็มีคนยอมเสียด้วย นี่ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง ดูได้ อับเลือดเยอะๆเลย ติ้ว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  ยิงยิงยิงก็ยิงสกัด ยิงสกัด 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 นักกระสุนสกัด นี่เรายิงสกัดได้ งั้นเรามาช่วยแล้ว เรามาช่วยยิงสกัดเป็นโล่ป้องกัน โล่ป้องกัน โล่ป้องกัน โล่ป้องกันกระสุน โล่ป้องกันกระสุน ยิงสกัด เฮ้ย โล่ป้องกัน ป้องกัน โอ้ย พวกสีฟ้านี่มันกำลังรวมกันกำลังนะเนี่ย ถอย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  ถอยเร็วเพื่อน ถอยเร็วเพื่อน วิกฤตมาแล้ววิกฤต ถอยถอย ถอยกำลัง ถอยกำลัง ถอยถอย โอเคเราถอยกันเดียวก็ถอยกันเดียว ช็อตกัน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 แล้วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ยิงทิ้งตึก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  ช็อตกันคือคิดว่ามันจะยิงพร้อมกันนะเนี่ย มันยิงไม่พร้อมกันน่ะ ยิงทีละข้างทีละข้าง เนี่ยกระสุนต้องกันแบบ infinity นี่ตุยเย่ ยิงยิงตูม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  กระสุนนี้พอทำ damage ได้แล้ว damage แรงเลย ทำได้แต่ก็แรงอยู่ ยิงสกัดไอ้พวกที่มันชอบวิ่งมา นี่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 นู่น ติ้ว ยิงไปสองนัด ตีตุ๊ด มันยิงสองนัด จึ้ง สีฟ้านี่มันก็เคลียร์ยากยาก แล้วเขาอัพเป็นไออันนี้ได้ไงเนี่ย ตู้ม ยิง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  ยิงสกัดยิงสกัด โอเคดูสักหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ดัดที่ ในคนนั้นก็ตอบมาได้ไงเราสงสัย แต่ละคนเขาก็สงสัยว่ามันทำมาได้ยังไง ไอ้รถคันนั้นอ่ะ โอ้ปืนเลเซอร์คู่นี่ไงอันนี้คือ150หาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ยมันเป็นรถมีปืนสองกระบอกน่าจะเป็น double ก่อนไหม แล้วก็ double อันนี้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่ชัวร์ ผมไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูสักหน่อยว่าเขาทำยังไง อันนี้สี่ทาง ไหนดูหน่อย ว่าทำยังไง เห็นมา ให้เวลาค้นหา อันนี้อะไรเนี่ย นี่ได้เวลาค้นหาแล้ว นี่ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ล็อกเก็ต อันนี้คือ S S S ทิปโปทิปาโลอันนี้คือทิปาโล อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ ไปกันต่อไปกันต่อ ดูสิว่ามันทำยังไง เอ้าอยู่ไหนล่ะโอเคเอ้านี่ไง นี่คืออะไรเนี่ย5ทางเวล60เหรอ เอามือไอ้อันนี้ไอ้อันนั้นคืออะไรเธอไม่รู้ นี่ไงนี่ไงเวล110เลยเหรออันต้าเนี่ย อันต้า แต่ว่าเรามาทำอันนี้เลย เดี๋ยวน่าสนใจจริง นี่อันนั้นอะอยู่ไหนละนี่ น่าจะมาที่ทันเนอร์แล้วก็ไป60เลยเหรอ จากสแปมเมอร์ไปทันเนอร์โอเค ดีแบบ นั่นมันใช้ตังค์เท่าไหร่อ่ะลืมดูด้วย จากสแปมเมอร์ไปทันเนอร์ ก็มาอันนี้ 45,000 ไม่มี <laughs> นี้อันนี้แล้วก็อันไหนอีกนะ 45,000 เนี่ย ติ้วปิ้ว รถถังถัง ดีไหมดีกว่า สีแดงเริ่มไม่โกงแล้วอะตอนเนี้ยไอ้พวกนั้นมันโกงกว่า ท่านผู้ชมไหนขอดูหน่อยสิตอนนี้ใครยึดสีแดง คิดไปสีแดง เฮ้ยนี่รถถังเมกาท่านผู้ชมรถถังเมกา รถถังเมกายิงกระสุนระดับโคตรเร็วและโคตรเร็ว ถ้าจะพูดเผื่อมันก็เร็วอยู่แล้ว นี่กระสุนเมกาท่านผู้ชมกระสุนระดับเมกา กระสุนเมกาท่านผู้ชม กระสุนเมกา มีกระสุนเมกานายกระสุนเมกา ท่านผู้ชมกระสุนเมกานี่รถถังระดับเมกา สีไหนเผาเนี่ย สีฟ้าเหรอสีฟ้าเหรอเอ็งอ่ะเอ็งอ่ะเอ็งอ่ะ ได้ลบหลู่ตู <laughs> เอามา เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน อยู่ไหน เอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหนนี่เอ็งอยู่ไหนนี่ เอ็งอยู่ไหนนี่เอ็งอยู่ไหน เฮ้ย double เหรอ double เหรอ double double แล้วไงอ่ะ double แล้วไง นี่ <laughs> นี่กระสุนแนวเฉียง ก็ใช้ได้นะกระสุนอันนี้ โอ้ปืนมันเอียงนี่วะ ปืนเอียงอ่ะ แล้วถ้าเกิดเราหันหลังอ่ะก็เติมนี่นะ กระสุนเอียงกระสุนเอียง damage potion อันนั้นใครอ่ะใครรีตัว ตอนนี้สีเราก็ยังโกงที่สุดอยู่เหมือนเดิม มาดูก่อนว่าเราจะกลายเป็นฟีนิกซ์ได้ยังไง นี่ฟีนิกซ์อยู่นี่นกฟีนิกซ์ ฮะ ไม่80เองนี่นา ปืนเอียง นี่ปืนเอียงสุดท้ายกระสุนก็เข้าเหมือนเดิม ฟื้นฟูเลยนี่ เขาน่าจะเริ่มจากอันนี้ มานี้ มานี้ นี่ไงจริงด้วยฟีนิกซ์ ซื้อมา ไม่ได้ ซื้ออันนั้นไปแล้วนี่นะ ลืม ซื้อมาแล้วก็เป็นอันนี้ ขี่ได้แล้วรถถังที่โคตรจะโกง มันเผาเหรอ ได้ เดี๋ยวเราจัดการให้เองเพื่อน เดี๋ยวเราจัดการให้ รถถังเมกา ถังระดับเมกา นี่รถถังเมกา นี่โชว์รถถังเมกา รถถังระดับเมกา โอ้โหรถถังเมกา รถถังเมกา รถถังเมกายิงไปเลย ตัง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  รถถังระดับเมกาเลยนะ รถถังเมกา นี่ตัวได้ตัวได้ รถถังระดับเมกาเมกาล่าเลย มีตะก้า นี่คู่ นี่ไงอันนี้แต่เราถือไม่ได้ อันนี้มา อ้าวหายเลย นี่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  อัดกระสุนเข้าไปอ่ะวันเนี้ย super spammer super spammer เลย นี่ยิงโดนหนึ่งนัด super spammer รีแล้วรีหนา ชี้มาเลย ทำเป็นไฟ ไฟคู่ มันเร็วตรงไหน นี่ไฟสามอัน ไฟสามอัน เปลี่ยนเป็นเมกาเลย ตาเปลวไฟ ระยะเปลวไฟ ว่าเวลามีเปลวไฟ การเผาไหม้เปลวไฟ ขับเลือดมา เผาเผาเผา เผาเผา ไฟระดับเมกา เมกาเลยนะ เผาแล้วโคตรแรง ไฟเมกามันก็แค่ใหญ่ขึ้นเองนะเนี่ย มันใหญ่อะ นี่รถถังไฟเมกา เผา เฮ้ยเหลี่ยม นี่เผาทิ้งให้หมดเลย เผาเผาเผากระสุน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 เผาเผาเผา นี่เผากระสุนเลยเผา เผากระสุนเลยเผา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  เผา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  อยู่ตัวนี้เผาเลยเผาไม่เกรียมไม่เกรียม ไม่เกรียมแน่ๆ เดี๋ยว EP นี้ผมปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ กับสหายทั้งสาม